วอร์มก่อนสิ
หัวใจที่บางบางมันสลายลงในพริบตา
วางฮิว เอาใหม่
เมื่อได้รู้ว่าเธอและเขามีอะไรกัน
ออกผิดเฮ้ ย
ไม่เคยคิดระแวงหวาดกลัว
ฝากเช็คด้วยนะครับว่ามีสะดุดหรือเปล่านะฮะ
ว่าคนใกล้ตัวจะสำคัญ
วันนี้เราเตอร์อยู่ใกล้ฮะ
เธอมีที่กลางหลังให้ฉันทุก
4
ตา
3 2แขนไป
ย ต่อหน้าฉันแกล้งทำ เหมือนไม่มีอะไร ทำเหมือนคนที่สนิทใจ
ช่วงวอร์มให้นักเรียนฟังเพลงไปนะครับ
ไปตามน้ำแต่ลับหลังกลับทำทุกอย่างที่ใจต้องการนำพาความร้าวรานสู่ใจฉัน
เปลี่ยนมือ Butterfly
เหมือนหัวใจจะขาดร้อนร้อนตอนเห็นเธอกอดเขา
เฮ้ย สวมเข่าครับสวมเข่าครับ
โอ้ยมันเจ็บไม่เบาอยากดิ้นตายไม่คิดว่าคนที่อยู่ใกล้ตัว
เปลี่ยนมือครับ
จะร่วมมือกันแล้วทำร้ายและพร้อมใจเอาเขาไป
มาเสียบหัว
มาเสียบหัว
เปลี่ยนมือ 4 3 2 side tap side tap จังหวะดี เปลี่ยนมือ 4 3 2แตะด้านหลังครับ
เหมือนโดนน้ำแหลมแทงที่ตรงกลางหัวใจ
สวัสดีพี่ๆใน YouTube ด้วยนะคร
เรี่ยัวแรงมันหมดไป
บ ใครอยู่ใน YouTube ฝากดูแล YouTube ให้ครูด้วย
เมื่อได้เห็นภาพตำตา ไม่คิดว่าเขาและเธอจะทำให้ฉันต้อังนองน้ำตาไม่คิดว่าคนในสายตา
เปลี่ยนมือครับ ฝากตอบคอมเมนต์พี่ๆใน YouTube ด้วยนะคร บ 4 3
ทำกันได้ลง
2
ต่อหน้าฉันแกล้งทำ
Butterfly อยู่กันดีๆนะใน YouTube
เหมือนไม่มีอะไร
อยู่กันดๆ
ทำเหีมือนคนที่สนิทใจ ไปตามน้ำแต่ลับหลังกลับทำทุกอย่าง
ยกเข่า พี่ๆใน Facebook ครับ
ที่ใจต้องการ
อยากเต้นอยู่ใน YouTube ทั้งหมดเลยนะครับ
นำพาความร้าวรานสู่ใจฉัน เหมือนหัวใจจะขาดร้อนร้อนตอนเห็นเธอกอดเขา
เปลี่ยนมือครับ 5 นาที
โอ้ยมันเจ็บไม่เบาอยากดิ้นตายไม่คิดว่าคนที่อยู่ใกล้ตัว
เตรียมตัวบล็อกที่ 1นะครับเดี๋ยวสักครู่หนึ่ง เราจะได้ของบล็อกพี่บุตรนะครับ
จะร่วมมือกันลอบทำร้าย
วันนี้กรุ๊ป1 บายบุษบา
และพร้อมใจ เอาเขา